ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะตอนนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็อยู่บ้านอาจารย์แซมครับพี่น้องเนาะตอนนี้อ่ากำลังเตรียมของที่บวงสรวงพี่น้องเนาะพี่น้องเฮาวันนี้ก็ติดตามเด้อพี่น้องว่าผมเองบ่าวสิงคานก็มาอยู่บ้านอาจารย์แซมครับพี่น้องเพื่อเป้าหมายก็สิมาเฮ็ดคลิปพี่น้องมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเนาะมาตามตัวเลขก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะถ้าว่ามื้อนี้อาจารย์มันมีแนวทางให้เฮาครับพี่น้องต้องติดตามบ่าวสิงคานไว้เด้อพี่น้องเพราะว่าอาจารย์มันมีแนวทางเนาะตอนนี้กำลังเตรียมของอยู่กำลังเตรียมของก็เลยให้เบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้องว่าตอนนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็อยู่บ้านอาจารย์แซมครับพี่น้องเนาะก็สิมีแนวทางแบบใดแน่เนาะเฮาก็รอติดตามเด้อพี่น้องผมเองบ่าวสิงคานก็เลยไลฟ์สดก่อนครับพี่น้องเพื่อแจ้งข่าวให้พี่น้องรู้ก่อนว่าว่าผมเองบ่าวสิงคานตอนนี้ก็อยู่บ้านอาจารย์แซมเนาะมื้อนี้อาจารย์เพิ่นสิมีแนวทางแบบใดก็เฮาก็รอติดตามบ่าวเสียงคานไว้เด้อพี่น้องฝากบ่าวเสียงคานไว้นำแหน่จักจักคนครับพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังเตรียมของยังบ่ทันแล้วครับพี่น้องผมเองอาจสิบ่ได้ไลฟ์สดเด้อพี่น้องตอนเฮ็ดพิธีต่างๆเพราะว่าเพราะว่าคลิปอันนี้โทรศัพท์ผมมันบ่ค่อยผ่านครับพี่น้องเนาะผมสิถ่ายเป็นวิดีโอแล้วค่อยไปเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะตอนนี้ก็ให้เซิร์ฟๆให้รู้ข่าวก่อนว่าผมเองอยู่บ้านอาจารย์แซมครับพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังเตรียมของสีบวงสรวงครับพี่น้องเนาะได้ยินข่าวๆก็ว่ามีเลขหางประทัดครับพี่น้องเนาะที่จุดเอาเลขหางประทัดนำแล้วก็เลขส่วนอื่นตอนนี้เนาะตอนนี้อาจารย์ยังบ่ทันมาครับพี่น้องผมก็เลยให้เบิ่งบรรยากาศไปก่อนเนาะเบิ่งบรรยากาศไปก่อนครับพี่น้องเฮาจังไดก็ติดตามบ่าวสิงคานให้เด้อพี่น้องปกติแล้วผมเองบ่าวสิงคานก็สิบ่ค่อยได้ไลฟ์สดพี่น้องเนาะสิบ่ค่อยได้ไลฟ์สดส่วนมากก็แบบว่าสิถ่ายเป็นคลิปแล้วก็ไปเฮ็ดอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องเพราะว่า กล้องผมบ่ผ่านเนาะผมใส่โทรศัพท์ถ่ายมันบ่ค่อยผ่านเท่าใดเพราะว่าโทรศัพท์ราคาถูกพี่น้องเนาะราคาถูกเพราะมันส่วนมากมันสิไหวมันก็เวลาเบิ่งมันเสียบรรยากาศเนาะแล้วเราเบิ่งมันก็เสียบรรยากาศก็เลยก็ถ่ายเป็นวิดีโอเอาถ่ายเป็นวิดีโอครับพี่น้องเนาะแล้วก็ไปตัดเฮ็ดอีกรอบหนึ่งมันจึงเป็นตาเบิ่งเนาะพี่น้องเราก็อย่าพลาดเด้อพี่น้องก็ช่วยติดตามไว้เนาะเพราะว่ามื้อนี้มีเลขเด็ดมีแนวทางดีๆเนาะเดี๋ยวเราสิพลาดครับพี่น้องเนาะเพราะรู้สึกว่าอาจารย์แซมเลขเพิ่นก็สิเข้าตลอดครับพี่น้องเนาะเข้าตลอดเลขเพิ่นสิเข้าตลอดครับพี่น้องบ่ค่อยพลาดเท่าใดเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเพื่อเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะย้านบ่ทันหมู่ย้านพี่น้องบ่ทันเขาเจ้าเนาะเวลาใดมาแล้วย้านบ่ทันครับพี่น้องก็เลยเผามาฮอดแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้เผามาแต่เช้าผมเองย้าน เอฟ ซี หรือพี่น้องของผมเวลาใดมาแล้วบ่ทันหมู่ตลอดเลยบางคนก็ว่าหาซื้อบ่ทันมั่งจั่งซี้นะพี่น้องบางคนว่าอั้นแล้วจั่งซี้นะบางเทื่อเราได้ใหม่ๆจั่งซี้เราก็สิได้ไปหาลอตเตอรี่ก่อนเนาะหาลอตเตอรี่ลอตหยังไว้ครับพี่น้องเกิดโชคดีหมานถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะพี่น้องเรามื้อนี้ผมเองบ่าวสังขารก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณเด้อพี่น้องเนาะก็ติดตามไว้เด้อพี่น้องติดตามบ่าวสังขารไว้มื้อนี้ตอนนี้ก็คือให้เบิ่งเชิบๆไปก่อนพี่น้องเนาะแบบว่าให้เบิ่งเพื่อให้รู้ว่าผมเองบ่าวสังขารก็มาฮอดบ้านอาจารย์แซมแล้วเนาะมาฮอดบ้านอาจารย์แซมตอนนี้อาจารย์ยังบ่ทันมาเนาะอาจารย์ยังอยู่สำนักอยู่พี่น้องอาจารย์ยังบ่ทันมาผมเองก็เข้ามาก่อนเนาะเข้ามาเฮือนอาจารย์ก่อนตอนนี้อาจารย์ยังอยู่สำนักอยู่ครับตอนนี้ก็ลูกศิษย์ลูกศิษย์อาจารย์ก็กำลังเตรียมของเนาะเตรียมของรออาจารย์มาเนาะพี่น้องก็มีหลายอย่างอยู่แต่ว่าบ่ได้ย่างเข้าไปใกล้อะเบิ่งไกลๆเบิ่งบรรยากาศก็เลยบ่อยากให้เบิ่งไกลเท่าใดเนาะพี่น้องเฮาว่าเริ่มต้นผมเองบ่ได้ซูมกล้องไว้บัดนี้ผมไปซูมบ่ได้ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าโทรศัพท์เฮ็ดยากยากพี่น้องเฮาโทรศัพท์ของผมนี่ราคามันถูกเนาะราคาถูกมันเลยเฮ็ดยากแรงมันซูมก็ยากบ่ค่อยชัดเท่าใดอดสาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเฮาอดสาเบิ่งนำกันตอนนี้ก็แจ้งข่าวก่อนว่าผมเองบ่าวเชียงคานก็มาบ้านอาจารย์แซมเนาะ มานี่ก็มาเพื่อเฮ็ดคลิปเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพื่ออาจารย์สิมีแนวดีๆหรือมีเลขเด็ดๆให้มื้อนี้พี่น้อง เพื่อสิได้ทันบ้านทันเมืองเนาะ รู้สึกว่าเลขอาจารย์ให้แม่นอีหลี ยอมรับครับพี่น้องว่าแม่น แม่นแฮงครับ มื้อนี้ผมเองก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิม เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณเด้อพี่น้องทำคลิปเพื่อเป็นแนวทาง ผมใส่เน็ตก็แพงเติบอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่าเวลาเขามาสิสิสะดุดตุ๊บๆเลยพี่น้องเฮามันสิสะดุดเนาะก็พอเบิ่งได้ก็เบิ่งไปก่อนเด้อพี่น้องเออก็เน็ตก็ว่าแพงเติบอยู่แล้วแต่ว่าสะดุด ตอนนี้กำลังเตรียมของเนาะพี่น้องเนาะเตรียมของเซ่นไหว้ครับพี่น้องเนาะเตรียมของเซ่นไหว้ครับพี่น้องเนาะก็ให้เบิ่งใกล้เติบครับพี่น้องเนาะตอนนี้ลูกศิษย์ของอาจารย์ก็มาหลายครับ แต่ว่าบ่บ่ได้ถ่ายเพราะว่าบางคนว่าบ่อยากเข้ากล้องเนาะบางคนบ่อยากเข้ากล้อง ผมเองก็เลยถ่ายไปหม้องที่เตรียมบวงสรวงอย่างเดียว หรือเตรียมเซ่นไหว้อย่างเดียวเนาะเพื่อให้พี่น้องเบิ่งตรงจุดนั้นครับเพราะว่าเพราะว่าบางบางท่านหรือบางคนเพิ่นบ่อยากเข้ากล้องเนาะผมเองก็เลยให้พี่น้องเบิ่งไปทางหน้าก็พอเนาะมื้อนี้ครับพี่น้องเฮาตอนนี้ก็แจ้งให้ทราบก่อนเนาะว่ามาที่บ้านของอาจารย์แซมแล้ว เอฟ ซี ของบ่าวสิงคานก็เตรียมเบิ่งบ่าวสิงคานไว้เด้อพี่น้องแล้วก็ติดตามไว้ครับ ผมเองจะถ่ายเป็นคลิปเด้อพี่น้องจะถ่ายเป็นคลิปเนาะถ่ายเป็นคลิป เพื่อตัดต่อเอาครับพี่น้องเพราะว่ามันสิได้ชัดแจ๋วเนาะมันสิบ่สั่นเท่าใดเนาะถ้าไลฟ์สดมันสิสั่นครับพี่น้องว่าโทรศัพท์ราคาถูกเนาะตอนนี้ก็ให้เบิ่งเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องผมเองก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งและให้กำลังใจบ่าวสิงคานเนาะเดี๋ยวเฮาค่อยถ่ายอีกรอบหนึ่งตอน ตอนเพิ่นเฮ็ดเนาะตามตอนเพิ่นทำพิธีครับพี่น้องตามตอนทำพิธีต่างๆ ผมก็จะให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะก็จะให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเฮาก็ขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชม หรือให้กำลังใจบ่าวสิงคานเนาะเดี๋ยวเฮาค่อยเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องตัวนี้ก็คือเฮ็ดคลิปแจ้งข่าวให้พี่น้องเบิ่งว่าบ่าวสิงคานตอนนี้ก็อยู่บ้านอาจารย์แซมเพื่อเตรียมพร้อมเฮ็ดคลิปตามเลขเด็ดให้พี่น้องเนาะตามเลขเด็ดอาจารย์แซมให้พี่น้องเฮาเพื่อทันเหตุการณ์เพื่อเฮาสิได้ไป หาเนาะหาซื้อลอตเตอรี่ประมาณหมานเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาตามตัวเลขให้แล้วเด้อพี่น้องเฮา มาตามตัวเลขให้แล้วอยู่บ้านอาจารย์แซม ก็ติดตามบ่าวสิงคานไว้ พี่น้องเฮา เดี๋ยวผมสิถ่ายเป็นคลิปอีกรอบหนึงตัวนี้ถ่ายแค่มาแจ้งว่าผมเองอยู่บ้านอาจารย์แซมเนาะเพื่อ มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้อง หรือมาตามตัวเลขให้พี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเฮาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมบ่าวสิงคานเนาะครับพี่น้องเฮา ผมเองขอสวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ